เตอเติ้ลนุ่มหลานเร็ว
วันนี้ตั้งฮาริไว้ถ้าเกิดว่าได้ร้อยแดงเดี๋ยวอุ้มไปหน้าเวทีด้วย
ได้ยัง
ฮะ
ได้ยัง
พยายามจะไม่ให้ได้อยู่ ได้ได้มาสองเท่าแล้ว มาอะไร
อุ๊ยเป็นไรลูก
ไอหมาหัวเน่า อุ้มยังไงอ่ะ
อุ๊ย โอ้
เอาข้อสอบ
วิฉันเดินเตือนสองอันแล้วนะจ๊ะเนี่ย เอ๊
แม่จ๋าหนูเจอพ่อนะจ๊ะ
เออเงียบเลยเออ
ดูดิพี่อุ้มร้องอ่ะเนี่ยไม่ร้อง
เออ มันแปลกนะเติ้ล พี่แอมอุ้มล้อกับเติ้ล
โยนเลยได้ปะ โยนเลยได้ปะ
เป็นไรอะเติ้ล
มันขยับมันขยับมันขยับ
โอ้
โอ้ยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ย
ร้องไห้
โอ้ยตัวแดงๆเลย
นั่น
น่าอร่อยจังเลย
แต่พอพี่อุ้มร้องแยะ
อะไรวะป้าแอมอุ้มร้อง
แต่เติ้ลอุ้มไม่ร้อง
ไม่ชอบมา
แต่
ก็
ต้องสั่ง
ผมไม่ใช่พ่อมัน
ไปซื้อวิกแบบกูใส่ให้
โอ้
น่าอร่อยจังเลย
ไม่รำคาญหรอก
ขอกินขอกินสักขาได้ไหม
ไอ้ต้นอุ้มเนี่ย
เอาต้นอุ้มดิวางเงี้ยปะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าใช่ว่ะใช่แน่ว่ะ
อ้าว
จริงด้วย
เติ้ลอุ้มเงียบ
ทำไมทำไมรู้ทำไมรู้มาลีลูกใครสอนมาเนี่ย
อุ้มแล้วร้องอุ้มเงียบ
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
โอ้
โอเคโอเค
โอ้ยดีนะยิงตูดก่อนไม่งั้นไม่ร้องแน่